أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีรอิบนุกะซีรนะครับพี่น้องครับ นะตอนนี้ต้องย้ำกันต้องเตือนกันเสมอๆนะครับว่า ให้เรานั้น ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับนะใน ทั้งในยามสุขและก็ยามทุกข์ นะครับยามสุขเป็นที่รู้กันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วว่าเราต้องชุกรเพราะอัลลอฮ์ให้เนียมัตให้ความโปรดปราน นะครับแต่ในยามทุกข์ เราก็ต้องชุกรเรื่องอะไรล่ะเรื่องที่อัลลอฮ์ทรงเตือนเรา นะถ้าอัลลอฮ์ไม่เตือนเราจะรู้ตัวไหมว่าเราทำความผิดอยู่เรายังมีเรื่องที่ไม่ทำไม่ดีอยู่เรายังมีเรื่องที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้อัลลอฮ์เตือนเรานะครับก็ขอให้เราชุกรนะเราจะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ให้เราได้มีโอกาสมีสติที่จะกลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีโอกาสที่จะมาสอบสวนตัวเราเองนะครับว่าเราได้ละเมิดอะไรต่ออัลลอฮ์ไปหรือเปล่าอัลลอฮ์ถึงได้เตือนเรา นะครับได้ทดสอบเรานะครับเพราะฉะนั้น หากได้รับบททดสอบใดๆจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขอให้เรานั้น นะครับกลับมาพิจารณาตัวเอง ถามตัวเราเองสอบสวนตัวเราเองตรวจสอบตัวเราเองว่าเราบกพร่องเรื่องอะไรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้าง นะครับหากเราสอบสวนแล้วไม่เห็นข้อบกพร่องใดๆเลยซึ่งมันเกิดขึ้นได้ยากมากนะครับแต่ถ้าไม่เจอจริงๆก็ให้เรารู้ว่านั่นแหละเราเป็นคนที่อัลลอฮ์รักอัลลอฮ์ถึงทดสอบเราเพื่อจะยกระดับเราให้สูงขึ้นไปอีก นะครับก็ย้ำกับพี่น้องนะครับว่าอ่านกุรอานนะครับ ให้เราได้อะไรให้เราได้อีหม่านที่เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราอ่านไปอ่านไปอ่านไปโดยไม่รู้ไม่เข้าใจก็ไม่ได้อีหม่านนะครับอีหม่านก็ไม่เพิ่มอะไรก็ไม่เพิ่มนะครับก็รู้แต่ว่าหนึ่งอักษรได้10ผลบุญเราก็อ่านเอาผลบุญไปเรื่อยๆนะครับ แต่เป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานในกุรอานมาก็เพื่อจะบอกให้เรารู้ว่าอัลลอฮ์ใช้อะไรอัลลอฮ์ห้ามอะไรอัลลอฮ์นะเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ไปด้วยเหมือนกับที่พี่น้องมานั่งดูรายการนี้แหละนะครับว่าดูรายการตัฟซีร อิบนิ กะษีรเนี่ยเพื่อที่จะได้รู้ได้เข้าใจว่าอัลกุรอานว่าอะไรบอกอะไรกับพวกเราบ้างอ้าวกลับมาดูตัฟซีรกันพี่น้อง นะครับ เราอยู่ นะครับ อายะที่ นะ ที่ว่าเรื่องอะไรกุลลุนละฮูกอนิตูน นะครับคำว่ากอนิตูนเนี่ยในตอนที่แล้วเนี่ยนะครับก็ได้นำเสนอไปหลายๆคำอธิบายนะครับแปลว่ามุตีอูนแปลว่าผู้ที่ เชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ใช่แปลว่ามุศอลลีนกอนิตีนแปลว่ามุศอลลีนก็ได้แปลว่าผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดแปลว่าอัลอิคลาสแปลว่าผู้ที่บริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการกระทำอามันในการกระทำอิบาดะห์ใดๆ นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้วอะไร ท่านอิบนุจารีดเอาคำพูดทั้งหมดเลยเนี่ยมารวมกันแล้วก็อธิบายว่ากัลกอนีตูนคือฮุวะตออะตุ วัลอิสติกานะตุอิลัลลอฮ์คือการเชื่อฟังการยอมปฏิบัติตามยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะซาลิกะชะรอียุนวะกอดรีทั้งในเรื่องชะเราะ เรื่องชะรีอะห์เรื่องราวของศาสนาฮุกกลมของศาสนาเป็นอย่างไรเรายอมเชื่อไปตามนั้นเวลาเขาแบ่งมรดกกันผู้ชายได้สองส่วนผู้ชายไม่ค่อยมีปัญหามีปัญหาที่อะไรที่ผู้หญิง ผู้หญิงได้หนึ่งส่วนโอ้ทำไมล่ะฉันได้ไม่เท่ากับไอ้บังฉันทำไมต้องได้ต่อน้อยกว่าน้องๆด้วยล่ะแค่เพราะฉันเป็นผู้หญิงเหรอนะทำไมไม่มีความเท่าเทียมกันอะไรต่ออะไรนะครับซึ่งนี่แหละถ้าเราเป็นคนที่กอนีตูนเราจะเป็นคนที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในเรื่องศาสนา วัลกอดรีและในเรื่องการกำหนดต่างๆว่าทำไมล่ะนะฉันถึงต้องเป็นโรคภูมิแพ้ทำไมฉันต้องเป็นเกาเพื่อนฉันก็กินเหมือนฉันนี่แหละกินด้วยกันไปไหนไปมาไหนด้วยกันตลอดทำไมเขาไม่เป็นล่ะนี่ก็เรียกว่าอะไรนะ การกำหนดแบบกอดรีคือกำหนดให้คนนั้น แต่ไม่กำหนดให้คนนี้ นะครับก็อยู่ที่อะไรอยู่ที่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวให้เรารู้แล้วว่าทั้งหมด มันอยู่ที่อัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะเป็นผู้ทรงตัดสินใจ นะครับว่าให้ใครเป็นนั่นใครไม่เป็นนี่นะครับแต่ถ้าเรายอมจำนน แล้วก็เรารู้จักว่านี่คือการกำหนดที่เราจะต้องยอมรับนะครับยอมจำนนโดยดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่ของเรามีหน้าที่รักษาเราก็รักษาไปมีหน้าที่แก้ไขเราก็แก้ไขไปในเรื่องที่อะไรที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบเรานะครับ เรื่องร้ายๆเหล่านี้แหละมันจะกลายเป็นผลบุญ นะครับให้กับเรานะครับในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นให้เราต้องอ่านเนี่ยถ้าเราไม่เรียนกุรอานเราไม่เข้าใจตรงนี้นะเราก็จะตีโพยตีพายโวยวายโวกเวกนะครับโทษนั่นโทษนี่นะโทษไปทั่ว นะครับโดยลืมไปว่าผู้ที่ให้เราเป็นอย่างนี้ให้เราได้รับสภาพการอย่างนี้คือใครคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเรารู้ว่านี่ เป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์เราจะกล้าขัดพระประสงค์ของอัลลอฮ์หรือ นะครับแต่เราก็ต้องอะไร ค่อยๆแก้ไขไปนบีสอนให้ถ้าป่วยก็หายามากิน นะ ทำการรักษาพยาบาลไปและทุกค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลอัลลอฮ์ตอบแทนให้หมด นะครับอัลลอฮ์ตอบแทนให้หมดเพราะฉะนั้น ให้เรารักษาเถอะ นะครับเราเป็นอะไร ป่วยอะไรเป็นโรคอะไรนะครับให้เรารักษาให้เราแก้ไขปัญหาที่เรามีอยู่แล้วก็อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะทรงช่วยแก้ไขปัญหาของเราด้วย นะครับนะ อ้าวมาดูต่อมานะครับที่ท่านอิบนุญะรีรเลือกบอกว่าคือการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ทั้งหมดเลยเนี่ยมันหมายทำไมล่ะเพราะว่าอะไรเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในซูเราะตุรเราะห์บอกว่าวะลิลลาฮิยัสจุดุมันฟิสสมาวาติวัลอัรฎ์เตาอัน วะกะรฮัน นะครับและ ทุกคน นะครับที่อยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ยพวกเขาจะสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตาอันทั้งไงทั้งแบบ อะไรแบบสมัครใจเตาอัน นะครับทั้งสมัครใจว่าการหันแต่บางคนก็โดนบังคับให้สุญูด นะ วะซิลาลุฮุมบิลกูดูวิวัลอาซอนนะครับแล้วก็อะไรไม่ใช่สุญูดแต่ตัวเขาวะซิลาลุฮุมและเงาของเขานี่เป็นการอะไรบอก เป็นการแจ้งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า นะครับว่าไอตอนแกสุญูดนะไม่ใช่แกคนเดียวนะสุญูด นะตอนที่เราทำการสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเงาของเราก็จะทำการสักการะไปด้วย นะเงาเราก็จะสุญูดตามเราไปด้วย นะครับฟิลกูดูวิไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันวัลอาซอนหรือตอนกลางคืนก็ตามนะครับวะกอดวะรดะหะดีวะกอดวะรดะหะดีซุน ฟีฮิบะยานอัลกุนูตฟิลกุรอานมาฮุวะมุรอดบิฮิ นะครับแล้วก็มีหะดีษนะวะกอดวุริดะหะดีซุนฟีฮิบะยานุน นะแล้วก็อะไรเขาบอกว่ามีหะดีษบทหนึ่งถูกรายงานมาเกี่ยวกับเรื่องคำว่ากูนูต นะครับว่ากอนีตูนเนี่ยกอนีตูนหรือกอนีจีนเนี่ยที่อยู่ในที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานเนี่ยนะครับ ว่ากุลลุฮารฟินมินัลกุรอานยุซกรฟีฮัลกุนูตฟะฮุวะตออะนะครับคำว่ากูนูตทุกคำที่อยู่ในอัลกุรอานมันแปลว่าการเชื่อฟังปฏิบัติตาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยอิหม่ามอิบนุญะรีรก็เลยเลือกเอาคำอธิบายคำนี้แหละนะครับมาอธิบายว่ากอนีตูนนี่แปลว่าผู้ที่เชื่อฟังผู้ที่ปฏิบัติตามต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ เสร็จแล้ว ท่านอะไร ท่านอิบนุกะซีรก็ได้วิจารณ์นะครับคำอธิบายนี้ต่อมา วะลากินฮาซิฮิลอิสนาดออีฟุนวะลายุอตมัดอะลัย นะบอกว่าหะดีษบทที่ยกมาเนี่ยนะ มันเป็นหะดีษที่อ่อนหลักฐานนะครับ ไม่สามารถเอามาใช้เป็นการยืนยันได้ นะครับ แล้วก็บางท่านก็อธิบายว่าคำเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นหะดีษที่ไปถึงนบีแต่เป็นอะไรเป็นหะดีษที่ ไปแค่ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์เท่านั้น นะครับนะหรืออาจจะไปไม่ถึงซอฮาบะห์ด้วยซ้ำไปนะครับนี่คือคำอธิบายว่านี่คือเป็นคำอธิบายที่ ไม่ได้มาโดยตรงจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดูความเขาเรียกว่าอะไรนะ ความละเอียด ของอะไร ของนักวิชาการพี่น้อง นะครับถ้าท่านรู้ว่าหะดีษนี้มีรายงานมานะมีคนอธิบายอย่างนี้นะโดยอ้างว่าเป็นหะดีษด้วยท่านก็เอามาเสร็จแล้วท่านก็มาอธิบายไว้ตอนหลังว่าแต่หะดีษเนี่ยมันมีข้อบกพร่องข้อตำหนิในเรื่องของสายรายงานนะแต่เสร็จแล้วก็อะไรก็ถือว่ามันเป็นคำอธิบายคำหนึ่งเท่านั้น นะครับนะอาจจะใช้ได้ใช้ไม่ได้หรือบอกว่าอาจจะเป็นคำพูดของซอฮาบะห์หรือ ไม่ถึงกับระดับซอฮาบะห์โดยก็คือเป็นคำพูดของเป็นคำอธิบายของบรรดาตาบีอีนหรือตาบีอีตาบีอีนชนรุ่นหลังจากนั้นนะครับก็ได้แล้วท่านก็ลงท้ายว่าวัลลอฮุอะลัมนะครับอัลลอฮ์นั้นทรงรู้นะว่ามันอาจจะถูกก็ได้มันอาจจะผิดก็ได้แต่นี่ก็คือคำอธิบายที่ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรรวบรวมมาไว้นะครับก็จบเรื่องอะไรประเด็นของคำว่ากอนิตีนไป มาดูต่อมาอายะต่อมาบอกว่าบาดีอุสสมาวาติวัลอัรฎ์ นะครับบาดีอุสสมาวาติวัลอัรฎ์ แปลว่าไอคอละกอฮูมาคอลิกุฮูมาอะลากอยริมิซาลินซาบกิน นะครับอะลากอยริมิซาลินซาบิกินหรือซาบกินนะครับบอกว่าอะไร บาดีคำว่าบาดีนี่แปลว่าสร้าง แต่ไม่ใช่สร้างธรรมดาคำว่าบาดีนี่แปลว่าอะไรสร้างมาโดยไม่มีแบบอย่างมาก่อน นะบาดีอุสสมาแปลว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างชั้นฟ้า วัลอารแล้วก็แผ่นดินโดยอะไรโดยไม่ได้ลอกแบบจากใครมาเลย นะโดยอะไรโดยไม่มีแบบไม่ใช่ว่าไปเห็นของอะไรอย่างพวกเราจะสร้างบ้านกันเราไปเห็นขอดูแบบบ้านเขามีแบบแล้วเปิดเลือกแบบดูชอบนะบ้าน กี่ชั้นดีทรงนี้สวยนะครับแล้วเราก็สั่งช่างทำตามนี้เลยช่างฉันอยากได้แบบนี้นะครับแต่อัลลอฮ์นี่ว่าอัลลอฮ์ทรงบาดีทรงสร้างโดยอะไรโดยไม่ต้อง เอาแบบของใครมาเลยนะครับอ้าวส่วนในกรณีนี้เดี๋ยวเราจะมีการขยายเพิ่มเติมว่าแล้วมันจะหมายถึงอะไรได้อีกนะครับแต่สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์ไว้พบกันในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้จากลากันด้วยกับสลามนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.